ลมหนาวพัดแรงบนยอดเขาอาเรนเทีย หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่สูงเหนือเมฆ ในคืนที่แสงเหนือส่องประกายระยิบระยับราวม่านผ้าไหม บนท้องฟ้า เด็กหนุ่มวัย สิบหก ปี ชื่อเอลิอัส นั่งอยู่บนหลังคาบ้านไม้เล็กๆของเขา มองดูเส้นแสงที่เต้นระบำอยู่เหนือหัวด้วยแววตาฝันใฝ่ อยากรู้จังว่ามันมาจากที่ไหน เขากระซิบกับตัวเอง เอลิอัสเติบโตมาในหมู่บ้านที่เชื่อกันว่าแสงเหนือคือลมหายใจของเทพเจ้าแห่งอรุณรุ่งที่คอยปกป้องโลกจากความมืด แต่เขาไม่เคยเชื่อทั้งหมดนัก จนกระทั่งคืนนั้น เสียงหวีดดังขึ้นจากฟ้าสายแสงสีฟ้าสดใส ตกลงมาราวกับดาวตก กระแทกเข้ากับพื้นหิน ไม่ไกลจากบ้านเขา แสงเจิดจ้าแผ่กระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เอลิอัสวิ่งไปยังที่เกิดเหตุด้วยหัวใจเต้นแรง เขาพบกับเศษ ผลึกแปลกประหลาดขนาดเท่ากำปั้น เปล่งแสงอ่อนๆ และลอยขึ้นเหนือพื้นดินเล็กน้อย เมื่อเขาเอื้อมมือแตะ ผู้ถือครองแห่งแสง เจ้าคือผู้ถูกเลือก เสียงกระซิบ แผ่วเบาดังขึ้นในหัว ทันใดนั้น แสงเหนือบนท้องฟ้าก็พลันสั่นไหวรุนแรง ท้องฟ้าแตกออกเป็นรอยแยกขนาดใหญ่ เงาดำจำนวนมากพุ่งทะลักออกมา เป็นปีศาจในตำนานที่ทุกคนคิดว่าสูญหายไปแล้ว เอลิอัสกรีดร้อง แต่ก่อนที่ปีศาจจะเข้าถึงตัว เขาถูกปกป้องไว้ด้วยมังกรน้อยสีเงินที่ปรากฏออกมาจากผลึกนั้น อย่ากลัวเลย มนุษย์น้อย ข้าเดเรโกผู้พิทักษ์แห่งแสงเหนือ เสียงของมันแผ่วแต่ทรงพลัง เอลิอัสมองตาโต เจ้าพูดได้งั้นเหรอ เดเรโกส่ายหัวเบาๆ มีเวลาไม่มาก ศัตรูได้ตื่นขึ้นแล้ว และเจ้าคือกุญแจที่จะปลุกเทพเจ้าแห่งอรุณรุ่งให้กลับมา ก่อนที่เขาจะถามอะไรได้มากกว่านั้น หมู่บ้านทั้งหมู่ก็ถูกคลื่นความมืดกลืนกิน ระเบิดจากพลังมืดดังก้องทั่วหมู่บ้าน ไฟลุกโชน บนหลังคาบ้านหลาย หลัง พังทลายผู้คนต่างวิ่ง หนีตาย ท่ามกลางเสียง หวีดร้อง เอลิอัสกำผลึกแสงไว้แน่นในมือ ขณะที่เดรโกมังกร น้อยบินวนเหนือหัวเขา ต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ พวกมันกำลังล้อมเข้ามา เดเรโกตะโกนขึ้นเสียงของมัน แข่งกับเสียงคำรามของปีศาจ เอลิอัสวิ่งไปตามเส้นทางเล็กๆ ที่มุ่งสู่ออกนอกหมู่บ้าน แต่ทันใดนั้น เงาดำรูปร่างคล้ายมนุษย์ พร้อมดวงตาเรืองแสงสีแดง ก็พุ่งออกมาขวางหน้า เขายกมือขึ้นอย่างสัญชาตญาณ ผลึกในมือส่องแสงแรงกล้า ปล่อยลำแสงสีทอง พุ่งใส่ศัตรู ปีศาจกรีดร้อง ก่อนจะละลายหายไปในควันดำ เอลิอัสยืนอึ้ง มองมือตัวเองที่ยังสั่นอยู่ เมื่อครู่ นั่นคือเวทมนต์ของฉันเหรอ ไม่ใช่ของเจ้า มันคือพลังของผลึก เดรโกตอบ แต่ตอนนี้มันผสานกับวิญญาณเจ้าบางส่วนแล้ว ระวังใช้มันให้ดี ทั้งคู่หนีต่อมาจนถึงขอบหุบเขา เฟลเรน สถานที่ต้องห้ามที่ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเตือนเสมอว่า ไม่มีผู้ใดกลับมาได้ แต่ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว พวกเขาเดินลึกเข้าไปในหุบเขา เสียงลมหวีดหวิว พัดผ่านผนังหิน เสียงคล้ายกรีดร้องของบางสิ่งแว่วมาเป็นระยะ จนในที่สุด เอลิอัสสะดุดเข้ากับร่างคนหนึ่งที่นอนอยู่ข้างก้อนหินใหญ่ เป็นเด็กหนุ่มราววัยเดียวกัน สวมชุดเกราะบางๆ มีบาดแผลที่แขน และรอยเลือดเกรอะกรัง เขายังมีชีวิต เอลิอัสรีบเข้าไปช่วย เฮ้ นายได้ยินไหม เด็กหนุ่มลืมตาขึ้น ช้าๆดวงตาสีเทา เข้มมองเอลิอัส ด้วยความระแวดระวัง ก่อนจะถามเสียงแผ่ว เจ้ามาจากหมู่บ้านบนเขาใช่ไหม พวกปีศาจมันบุกไปแล้วสินะ เอลิอัสพยักหน้า ใช่ฉันกำลังหนีออกมานายชื่ออะไร เซน เขาตอบสั้นๆ ก่อนจะฝืนลุกขึ้นยืน ฉันเคยเป็นอัศวินฝึกหัดของกองทัพทางใต้ แต่ถูกขับไล่เพราะฉันเห็นปีศาจมาก่อน ใครคนอื่น เดเรโกบินลงมาจ้องหน้าเซน เจ้ามีสายเลือดนักรบกลิ่นพลังของเจ้ายังไม่มอดน่าสนใจทีเดียว เอลิอัสยื่นมือให้ ถ้าอย่างนั้น มากับเราสิ ฉันยังไม่รู้จะไปที่ไหน แต่ฉันคิดว่าเรากำลังถูกชะตากำหนดให้ทำอะไรบางอย่าง เซนมองหน้าเขาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะจับมือแน่น ตกลงข้าจะติดตามเจ้า คืนนั้นทั้งสาม เอลิอัส เดโก และเซน ก่อกองไฟเล็กๆ ในถ้ำของหุบเขา ภายนอกลมหนาวยังคงพัดแรง แต่ภายในนั้น เปลวไฟเล็กๆ ได้เริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างพวกเขา และบนท้องฟ้าอันมืดมิด ดวงดาวดวงหนึ่งส่องแสงขึ้นมาอีกครั้ง